ที่พิเศษสุดก็คือกันน้ำได้ สมัยก่อนเนี่ยพวกชาวอารยธรรมอย่างโซนี่อย่างพวกเราเนี่ย มักจะกลัวน้ำมักจะกันน้ำให้เห็นไหมครับ แจ็คหูฟังของเขา ฟังได้สองคนด้วยนะครับ เพื่อเพื่อนๆสองคน สวัสดีครับ เราอยู่ใน P mote อี พี พิเศษ กับวันหยุดนะครับ กับรีวิวของเก่าของสะสม เอาแล้วนะ อือ หมุนแล้วครับ มันหมุนแล้ว มันยังเล่นได้ นี่คือขนาดของเทป เป็นไงบ้าง ปิดก่อนครับ เดี๋ยวจะโดนซะเปล่าๆดูไปเลยใจดีๆมาดูไวๆจะรอทำไมให้มันเสียเวลา ทำเอียงอายมองไกลๆไม่เข้าตามาดูชัดๆเข้ามาวาดไปเลย รู้สึกว่ารุ่นนี้ที่พิเศษสุดก็คือกันน้ำได้ สมัยก่อนเนี่ยพวกชาวอารยธรรมอย่างโซนี่อย่างพวกเราเนี่ย มักจะกลัวน้ำมักจะกันน้ำให้เห็นไหมครับ แจ็คหูฟังของเขา ฟังได้สองคนด้วยนะครับ เพื่อเพื่อนๆสองคน เห็นไหมครับ ดูดูดูรุ่นนี้ แล้วก็อันนี้ด้านหลัง ที่เสียบเข็มขัด นะครับ ตัวนี้มีความหนาเพราะว่ามันเป็นรุ่นกันน้ำเนี่ย อย่างตรงเนี้ยเป็น ไอเขาเรียกอะไรนะ ยางยางผมสามารถดึงขึ้นมาได้เลยครับ มันมันกันน้ำที่ปุ่มอีกทีหนึ่งปุ่มอยู่ด้านใน นะครับ เห็นไหมครับ แล้วก็จะมีซีล ทุกวันนี้ซีลยังเหนียวแน่น นี่ ล็อกไม่ให้น้ำเข้า คิดถึงจริงๆ มันยังอุตส่าห์เล่นได้ แต่ข้อเสียของรุ่นนี้คือจะหนา หนามากนะครับ มันหนามาก เพราะมันกันน้ำได้ เพราะฉะนั้นเราต้องดูไม่ดู ดูไม่ดู ดูไม่เสียตังค์ โอเค อี พี นี้กับวันหยุดนะครับ กับคลิปสั้นๆ รีวิวของสะสมพี่โมดของเก่า ก็ขอลาไปเพียงเท่านี้ ขอบคุณมากทุกคนครับ บ๊ายบาย